จังหวะจังหวะที่หนึ่งอัญชลีพนมมือขึ้น พนมมือขึ้นอย่าให้สูง เพราะว่าถ้าสูงมันจะกลายเป็นถวายบังคมสี่สิบห้าองศาให้สวยนะคะสี่สิบห้าองศาให้สวย นิ้วหัวแม่มือแนบชิดกับนิ้วชี้ แนบชิดกับนิ้วชี้ข้อศอกแนบชิดลำตัว นะอย่ากางนะคะ อัญชลีพอวันทานี้ฟังวันทาเดี๋ยว ก้มศีรษะลงพร้อมหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วนิ้วชี้ต้องติดหน้าผาก อัญชลีวันทา สวยลูก อภิวาทชายศอกต่อเข่าแบมือ หญิงคร่อมเข่าหน้าผากถึงพื้นไม่ใช่ศีรษะ หน้าผากถึงพื้นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่าไม่ได้ เพราะกางเกงของคุณกางเกงมันอยู่กางเกงกางเกงของคุณมันไม่ได้อยู่ข้างบนมันอยู่ที่ที่ที่ตูด ก็เลยตึงเอานะอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นครูจะดูก่อนนิ้วชิดติดกันลูกนิ้วชิดติดกันผู้ชายศอกต่อเข่ามือห่างครับ มือห่างมือห่างให้หน้าผากถึงพื้นมือห่าง อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะเขาเข้มแข็งอยู่แล้ว อ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทาระหว่างคิ้ว อัญชลีถ้าสนทนากับพระนะถ้าสนทนากับพระอัญชลี ถ้าไม่มีพระด้วยเรากราบพระพุทธรูปเฉยๆพอวันทาเสร็จลดมาที่ขา นะคะแล้วลงลงมือมาดูท่าเตรียมเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ เราไม่กราบพระสงฆ์แต่เราจะกราบพระพุทธรูปอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา สวยค่ะลูกสวยค่ะนะคะนี่คือการกราบพระแบบเป็นจาคประดิษฐ์นั่งพระเพียร อันนี้ถ้าเราจะไหว้ บุคคล การไหว้นี้มีอยู่สามระดับ คือไหว้พระ ไหว้ผู้มีพระคุณและไหว้บุคคลทั่วไป สามระดับแต่ห้าท่า สามระดับแต่ห้าท่า ห้าท่าก็คือว่าท่าที่สามไหว้บุคคลทั่วไปนะ มันรวมไปจนถึงรับไหว้ผู้น้อย และก็ ไหว้บุคคลเสมอกันด้วยมันกลายเป็นห้า นะคะ ถ้าไหว้ พระ ก็เหมือนตะกี้ถ้าไหว้พระเรานั่งอยู่อย่างนี้นะขาซ้ายอยู่ล่างนะคะ เก็บปลายเท้า อ่าการเก็บปลายเท้า มือซ้ายหงายมือขวาประสาน นั่งตัวลงลูกลูกนั่งหลังงอ เออ อาการคือนะ นี่แหละพวกเราไม่ได้นั่ง มือขวาหงายอยู่บนหน้าขาค่ะวางหน้าขา เปลี่ยนข้าง เออมือซ้ายเออหงายนะคะอย่างนี้นะคะผู้หญิงนะ นี่คือการนั่งพับเพียบ ต่อหน้าผู้ใหญ่นั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งเอวตึงพุงตั้งหลังไม่งอคอไม่เอียง นะมีสูตร สง่ามารยาทไทยสง่าไม่ใช่นั่งเหมือนกับกุ้งเผา เปลี่ยนท่านั่ง เออคนที่เปลี่ยนไม่เป็นก็ไม่เป็นไหมฮะเปลี่ยนไม่เป็น เดี๋ยวจะดูแล้วว่าใครเปลี่ยนไม่เป็นจะจับมาโชว์ตรงนี้ การเปลี่ยนท่านั่งเอาออกมาตรงนี้หน่อย เปลี่ยนท่านั่งสาธิตไปนะไม่ต้องดูอีก นะ เปลี่ยนท่านั่งให้เพื่อนดูสิเปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยน นะคะเปลี่ยนอย่างนี้นะคะคนที่เปลี่ยนไม่เป็นนะทั้งหญิงทั้งชายเปลี่ยนกลับอีกทีนะลูกเปลี่ยนกลับอีกทีนะ อ่า ใจมากปรบมือให้เพื่อนหน่อย เปลี่ยนอย่างนี้นะคะคนที่เปลี่ยนไม่เป็นเปลี่ยนอย่างนี้นะเปลี่ยนท่านั่ง ไม่ได้เปลี่ยนแล้วเบี่ยงขาเบี่ยงเท้าไม่ใช่ วันนี้เอาเสน่ห์มาให้ เสน่ห์มาให้การนั่งประเพียบ การเปลี่ยนท่านั่งเป็นแล้วแต่นี้เรานั่งในท่านั่งนี้แล้วเราไหว้สามระดับ เอาไหว้พระ หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วนิ้วชี้ติดหน้าผากนะคะเดี๋ยวไหว้พระไหว้ได้ ว่าไงว่าไงคุณทำไมลูกไม่ขึ้นเลย ไหว้ดิเฮ้ย มาเพื่อนไหว้ เอามือลง อ่าแต่นี่ไหว้ระดับสองคือไหว้ผู้มีพระคุณหัวแม่มือจะอยู่ที่ปลายจมูกนิ้วชี้ติดระหว่างคิ้วเอามือลง เตรียมไหว้พ่อปฏิบัติ เอามือลง เปลี่ยนท่านั่ง ไปทางซ้ายใช่ไหมขาไปซ้ายใช่ไหมลูกขาไปซ้ายใช่ไหมเปลี่ยนท่านั่งท่านั่งผิด เปลี่ยน เออ นะคะ เพราะว่าดูง่ายถ้านั่งผิดทางนี่มันไม่ ตัวมันเปลี่ยนไม่เหมือนกัน เตรียม ไหว้ครูปฏิบัติ ผมให้มืออยู่ปลายจมูกนะให้มืออยู่ปลายจมูกนะหาจมูกให้เจอ ผมให้มืออยู่ปลายจมูกเออเอานิ้วชี้ติดระหว่างคิ้วเอามือลง นะคะพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณผมให้มืออยู่ปลายจมูกต่อไปบุคคลทั่วไปพี่ป้าน้าอาคุณก้มนิดเดียว นะคะไหว้พี่ปฏิบัติ นิ้วชี้อยู่ปลายจมูกค่ะนะฮะระดับมือมันไม่เหมือนละนิ้วชี้อยู่ปลายจมูกนะ อ่าชี้อยู่ปลายจมูกเอามือลงค่ะ อันนี้ถ้าเป็นบุคคลเสมอกันเราเจอกัน นะเราเจอกันที่ในตลาดในท่าวังในมือแม่ สังคมไทยเราไม่มีที่ว่าจับมือ อันตรายด้วยเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ใช่ไหมจับมือถือแขนเราไม่มีเราทักทายกันด้วยการไหว้ ไม่ต้องก้มหน้าเลยถ้าเป็นเพื่อนกัน หวัดดีเพื่อนหวัดดีแม่หวัดดีจิ้มหวัดดีปุ๊บอ่าก็แค่นี้เอาทักทายเพื่อนเจอกันหวัดดีครับ นิ้วชี้อยู่ปลายจมูกไม่มีทักทายเหมือนกันค่ะมือลง ทีนี้ เราอยู่ปีสองน้องปีหนึ่งไหว้เราอยู่ปีสามครูด็อกเตอร์เรียนด็อกเตอร์อยู่ปีสองไหว้ รับไหว้ผู้น้อยแค่อก อ่าแค่นี้นะคะรับไหว้ผู้น้อยแค่อกอย่าสูงถ้าสูงจะกลายเป็นถวายบังคมบอกแล้วอย่าสูง แค่อกนะคะรับไหว้ผู้น้อยแค่นี้อ่ามือลงค่ะ นี่คือการทำความเคารพนะคะการทำความเคารพ การไหว้พระไหว้บุคคลทั่วไปไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณมาตอนนี้เรานั่งอยู่อย่างนี้นะคะ อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง ผู้หญิงอย่าวิ่ง ผู้ที่ไม่ควรวิ่งคือหนึ่งพระมหากษัตริย์สองผู้หญิงสามช้าง เคยเห็นช้างวิ่งไหม อันนี้ช้างป่า นะคะอย่าวิ่งนะ เราต้องรู้ผู้หญิงยังไงไงก็อย่าวิ่ง พอวิ่งในนมกับเพื่อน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 น่าเกลียดดูพูดตรงๆเลย คนพูดตรงถ้าไม่พูดตรง
ไม่เป็นไรเราพูดกันไปแล้ว
ทำไม ทำไมไงมากไม่ให้วิ่ง นะผู้หญิงอย่าวิ่งนะลูกยังไงก็เดินเดินให้วิ่งได้แต่อย่าวิ่ง อย่าเผลอสติที่พ่อให้หนูมาเข้ามากรรมฐานเพราะว่าหนูต้องมีสติเมื่อวานมีคนถามว่า เขาไม่มีเวลาเราฟังท่านเจ้าคุณชัยวัฒน์ท่านเจ้าคุณชัยวัฒน์บอกไว้สองอย่างหนึ่งทำบุญอย่าบอกว่าไม่มีเงิน คุณไปทบทวน สองปฏิบัติธรรมบอกว่าไม่มีเวลาอย่ามีอย่าพูดไม่มีเวลาและท่านให้คาถาไว้ว่าพยายามพยายามพยายามอ่าจำคาถาของท่านได้แล้วดูไปทบทวนเลยเป็นที่ครูบอกมาใช้อีกไง เออว่าไม่มีเงินก็ไม่มีเงินอยู่นั่นแหละจนได้เลย แล้วก็ไม่มีเวลาขึ้นบันไดมานี่ใครรู้บ้างบันไดมีกี่ขั้น ไม่มีใครที่เลย แต่คุณกำหนดจิตสมาธิของคุณอยู่ตรงนี้คุณก้าวเจรก้าวคุณจะรู้ว่าคุณจะก้าวที่เท่าไหร่บันไดกี่ขั้นคุณนับหมดเลยเวลาไปที่ไหนคุณขึ้นหมดเลยแต่ละกลางจังหวัดมียี่สิบห้าขั้นตรงนี้ยี่สิบห้าขั้นขึ้นลงนับหมดเลย นั่นคือเอาสติมาใช้ลูกเอาสติมาใช้ตลอด ถ้าเรามีสติมาใช้ตลอดเราจะบอกว่าไม่มีเวลาได้ยังไง ไม่ใช่ไปนั่งหาลูกหานั่งสิ เราทำอะไรอยู่รู้มันมีสองคำคือ คือ สติกับสัมปชัญญะสมาธิสติกับสัมปชัญญะสองคำนี้ต้องติดตัวตลอดเวลา ถ้าเราติดตัวตลอดเวลาเราอุ่นแกแกก็มองไม่ไม่ อุ่นว่าโลกต้องเคยไม่ได้ ไม่ใช่โยนมือเคยไม่มอง เพราะเราสติคือระลึกได้สัมปชัญญะคือรู้ตัวตลอดเวลานี่คือของคำที่คุณจะใช้ตลอด ไปไหน นะคุณต้องเอาไปใช้ตรงนี้ที่ท่านบอกไว้ แล้วพอมาตอนบ่ายท่านเจ้าคุณ พระเทพโสภณท่านให้ธรรมะ ให้เรากำหนดจิตตรงไหนตรงไหนพอไปทบทวนนะพอมาไปทบทวนเลย และวันนี้กะว่าจะมาเก็บของหลวงพ่อที่จะมาจากสวนโมก แล้วพอมาถึงนี้มันไม่กูไม่ว่างเลยกูไม่ได้มาไม่ต้องเที่ยวหาใครจะถามอะไรใครจะใช้นี่อะไรก็ใช้ในวันนี้ กูไม่มาเลยเพราะว่าคุณต้องเข้าไปใน ไปบรรยายให้กับนักโทษผู้ต้องขังแต่ใช้คำว่านักโทษไปบรรยายให้ผู้ต้องขังที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช เขาจะพ้นโทษเป็นบรรยายเรื่องศาสนพิธีกรให้ คืองานมีอยู่อาจารย์ที่มีงานอยู่ที่วันนี้ท่านเจ้าคุณมาบอกว่าอาจารย์ช่วยหน่อยยินดีอย่างยิ่งเลย ไม่พลาดเลยโอกาสตรงนี้ทำให้นะคะอ่ะ การนั่ง อันนี้การกราบกราบพระกราบเป็นแล้วนะกราบเป็นแล้วอันนี้กราบคน กราบบุคคลกราบครั้งเดียวไม่แบมือ การกราบบุคคลกราบครั้งเดียวไม่แบมือเรานั่งอยู่ท่านี้ เวลาเราจะกราบบุคคลนั้น หนูเลื่อนมือจากเข่าซ้ายนี่นะคะเลื่อนมืออย่ายกขึ้นที่อกเลื่อนมือไหลมือจากเข่าซ้ายลงข้างล่าง มือไม่แบ ให้จมูกอยู่ในร่องหัวแม่มือ นะคะ ลงพร้อมกันเลยมือจะเลื่อนไหลลงไปจากหน้าเข่าซ้าย นะคะครูจะทำให้ดูนะดูวิธีการนั่งถอยเท้าซ้ายนั่งนะอย่างสง่าตัวตรง ไม่ใช่ลุกขึ้นอย่างนี้นั่ง สง่าต้องสง่ามารยาทไทยถอยเท้าซ้ายลงแล้วก็คุกเข่า นะ แต่นี่ดูวิธีการกราบ มืออยู่อย่างนี้นะคะ ยืนได้เลยยืนได้เลยยืนได้เลย ได้เลยนะคะ เวลาจะกราบเลื่อนมือนี้ลงไปลูก เก็บมือขึ้นนะ เลื่อนมือนี้ลงไปคล่อมเข่า คล่อมเข่านี้สนิทเลยแขนสองข้างคล่อมเข่าไม่ได้คล่อมสองเข่านะ พอเราจะเปลี่ยนท่านั่งก็มาคล่อมเข่านี้มือนี้หงายมือนี้ประสานเวลาจะกราบ นิ้วก้อยอยู่ที่พื้น นิ้วก้อยจะไม่ยกขึ้นมารับจมูกหัวแม่มือก็ไม่ยกขึ้นมารับจมูกแต่มันจะราบเรียบไปหมดเลยเตรียม จะใช้เมื่อกราบผู้อาวุโสที่อยู่กับพื้น คุณตาคุณยายคุณทวดอะไรเนี่ยอยู่กับพื้นเนี่ยนะคะที่นั่งท่านนั่งอยู่กับพื้นเนี่ยเราอย่าไปหาท่านเดือนสิบไม่ใช่ไปหาท่านแล้วไปยืนไหว้อยู่ท่านนั่ง ต้องนั่งลงกราบมารยาทไทยเตรียม กราบคุณทวดปฏิบัติ ฝ่ามือแนบชิด ฝ่ามือแนบชิดยังอยู่นะยังอยู่นะ ยังอยู่นะฝ่ามือแนบชิดลูกข้อศอกแนบเข่า ข้อศอกแนบเข่า หัวแม่มืออย่ายกขึ้น เอาเก็บมือขึ้น เปลี่ยนท่านั่ง เปลี่ยนท่านั่งนะคะเปลี่ยนท่านั่ง ปีปีหนึ่งครูฝึกเจ้าบ่าวเจ้าสาวเยอะมากเพราะครูไปทำพิธีแต่งงานให้แต่ถ้าทำพิธีแต่งงานให้ใครถ้าไม่มาฝึกเจ้าบ่าวเจ้าสาวครูไม่ทำอายไปไหว้ไม่สวยทำไม่เป็นไม่เอา ไม่ว่าหมอเภสัชพยาบาลอะไรแต่ต้องมาฝึกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นไงเรื่องอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นไง ไหว้กราบนะคะกราบคนกราบศพ ศพบุคคลกราบศพบุคคลนี้กราบครั้งเดียวไม่แบมือเหมือนกัน นะถ้าเราจะกราบแต่เดี๋ยวนี้ก็มีต่างไว้ให้เขามีต่างไว้ให้ก็ก็ไหว้บนไหว้บนต่างไม่แบมือเราเราสอนแกกราบกราบศพบุคคล นะไม่แบมือเหมือนกันเตรียม กราบศพนายดำดีมีปฏิบัติ เห็นไหมคะ เก็บมือขึ้น อ่า นะคะสวยงามได้นะ คำว่ากราบบุคคลนี้ไม่ว่าศพหรือ เอ่อ คุณยังมีชีวิตอยู่กราบเหมือนกัน กราบศพพระกราบสามครั้ง ธูปสามดอก กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ จำไว้นะคะ กราบศพพระศพสามเณร ธูปสามดอก กราบสามครั้งแบบเบญจางคประดิษฐ์ จำเอาไว้ แต่นี้เมื่อวานก็ย้ำแล้วว่าการไปงานศพ ให้จำสูตรของครูไว้ หนึ่งเคารพพระสองคารวะศพสามพบเจ้าภาพสี่ทราบรสอาหาร ไปปฏิบัติตามนี้เราเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่สอนทางเรื่องอย่างนี้อยู่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่าทำอะไรให้เพี้ยน ไม่ได้ไปถึงเข้าโรงครัวเลยตายอดตายอยากเหมือนครูว่าเมื่อวานนี้จำได้ไหม เออยายครูต้องแจ้งมาตายอดตายอยาก ไปถึงใครไหว้ใครก่อน เออพระพุทธรูปก่อนถ้ากราบได้กราบกี่ครั้ง สามครั้งถ้ากราบไม่ได้ยืนไหว้ได้ไหมได้นะยืนไหว้ครั้งเดียวโดยที่หัวแม่มืออยู่ที่ระหว่างคิ้วนิ้วชี้ติดหน้าผากดูเวลา ก็ยังไม่ถึงยังอีกสิบนาทีนะคะ การเคารพพระแล้วมาคารวะศพมานั่งที่หน้าหีบศพขอขมาศพ หนูจะไม่ว่าเหมือนที่ครูสอนเมื่อวานก็ได้แต่หนูนึกใจว่าเออเราเคยล่วงเกินเธอนะเออขออโหสิกรรมกันนะอย่ามีเวรมีภัยกันนะให้เธอไปถ้าเธอล่วงเกินเราเราก็ขออโหสิกรรมกันนะเราอย่ามีเวรกันแล้วให้วิญญาณสู่สุคติในใจเราว่าบางดังก็ได้ในใจก็ได้ จุดธูปจะจุดก็ได้ไม่จุดก็ได้ถ้าจุดธูปจุดกี่ดอก ดอกเดียวได้หนึ่งดอก เออดอกเดียวก็ได้หนึ่งดอกก็ได้ นะคะจุดธูปจุดหนึ่งดอกหรือดอกเดียวก็ได้ถ้าไม่จุดได้ไหม ได้ ความหมายของธูปคือ เมื่อวานบอกแล้วความหมายของธูปคืออะไร ความตายเป็นสิ่งแท้แน่นอนสิ่งเดียว มีใครไม่ตายไหมตายก็ต่อไป ครูตายไหม ตายไหมเออ นี่แหละสัญลักษณ์แต่ยังไม่ตายตอนนี้ใช่ไหมแต่ถ้าขับรถไปจมตายไปยังนะ ถ้าใครขับแบบนั้นก็ไปตายเลย นะนี่ก็ต้องระมัดระวัง ความหมายให้แล้วแล้วก็พบเจ้าภาพพอเคารพศพเสร็จก็ไปพบเจ้าภาพเสียใจด้วยนะเออขอแสดงความเสียใจด้วยเป็นท่านเป็นอะไรเสียให้เราว่าไปแล้วก็ร่วมบุญด้วยนะทำบุญสามสิบบาทอะไรยี่สิบบาทร้อยหนึ่งก็ว่าไปแล้วของเจ้าภาพก็จะบอกว่าไปไหน เจ้าภาพก็จะบอกว่าไปไหนตอนนี้เออไปกินข้าวไปไหมไปแต่ไม่ต้องขอแกงถุงกลับบ้าน เออไปนะไป ไปกินข้าวกินข้าวเสร็จพอกลับไปถึงบ้านก็บอกไปงานศพใครอ่ะเราบอกชื่อได้ตอนนี้ อายุเท่าไหร่บอกได้เป็นอะไรตายบอกได้แต่ไปถึงข้าวโรงครัวอย่างเดียวกินข้าวเสร็จ ทำบุญเสร็จขึ้นรถก็ตามมาต้องไปงานศพไปไม่รู้ เอ๊ะอยู่ใคร อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เสียชื่อ นะคะเออนี่นะคะอ้าว อะไรบ้างที่จะจะให้ได้การนั่งเอายืนตอนนี้คุกเข่า ตั้งของขวาขึ้นลูกของขวา ยืน เออ ผู้ชายส้นเท้าชิดปลายเท้าห่างกันเล็กน้อยผู้หญิงส้นเท้าชิดปลายเท้าชิด ฝากคุณพ่อคุณแม่ที่มีครอบครัวแล้วไปสอนลูกด้วยนะไปอบรมเขาด้วย อย่างเงี้ยอย่าให้อย่าให้วัฒนธรรมไทยเรามันหายไป เราได้ยินเสียงเพลงชาติได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่าหนี อย่าหลบ เราไม่ไปเกิดที่ เอธิโอเปียบุญแค่ไหนแล้วปวดกี่ได้เนาะ เธอไม่ไปเกิดที่อินเดียกูไปมาแล้วกูไปอินเดียแล้วไปศรีลังกาไปอินโดนีเซียไปพม่าไปมาหมดแล้วสองแถวแถวนี้ตามรอยพระพุทธองค์กันไปมาแล้วไปดูแล้ว หายไม่มีที่ไหนบายปื้ดจากเมืองไทย สบายที่สุดแล้วนครศรีธรรมราชนี่สุดยอด ไม่ว่าไปตรงไหนมีที่กินหมดทุกแห่งเลย ขนาดไปไอ้เขียวยังมีขนมจีนป้าเขียวเลย ไปอยู่ตรงหัวปานยังมีขนมจีนเมืองเลย ไม่ว่าไปตรงไหนมีหมดนี่ของกินนะ น้ำชานั้นตลอดสิถนนราชดำเนินถนนพัฒนาการคูขวางมีของขายตลอดมีที่ไหนบ้าง เออขอให้มีตังค์นี่อย่าไปเที่ยวกิน นั่นของเขานะคะ อะเออหลังดาจำใจ อ่ะยืนตรง การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ มือประสานขวาทับซ้ายอยู่หน้าท้อง ซ้ายทับขวา นิ้วประสาน มือทับซ้อนกันขวาทับซ้ายทับซ้อนกันซ้ายทับขวายืนรับคำสั่ง นี่ยืนรับคำสั่ง ที่มหาวิทยาลัยก็เข้าแถวไหม นั่นแหละที่ร้องเพลงชาติไม่เป็น ร้องเพลงชาติไม่เป็นแล้วก็คำนับก็ไม่เป็นก้มก็ไม่ก้ม ก้มเป็นไหม อ้าวเพลงชาติจบคำนับ เมื่อวานฝึกมาแล้วคนที่ไม่ได้ฝึกดีก็ยังไม่รู้คำนับไปปันไหน เพลงชาติจบคำนับ เอตัวเองยืนได้มันจูบเด็กกระเทยเออ มันบอกว่าเป็นกระเทยหรอกเมื่อวานบอกคุณ นะคะอ้าว เพลงสรรเสริญพระบารมีจบคำนับ อ่านะคะเพลงสดุดีจอมราชาเพลงสดุดีพระแม่เจ้าพวกนี้พอจบแล้วต้องคำนับหมดเลยอ่าตอนนี้ การไหว้ ในกรณีที่ยืน นะคะ กรณีที่ยืนผู้ชาย ไม่ต้องถอยเท้า ผู้หญิงถอยเท้าซ้ายเล็กน้อยมันจะได้สวย ถ้าหนูไม่ถอยเท้าตำรวจก็ไม่จับคุณบอกแล้วแต่ว่ามันไม่สวยเสน่ห์มันไม่เหมือนกันถอยเท้านิดเดียวลูกถอยนิดเดียวโยกถอยนิดเดียวแล้วก็โยก นิดเดียวเนี่ยนิดเดียวก้มศีรษะลงนิดนึง แล้วก็ก้มหัวแม่มือนี่ลงผู้ชายไม่ต้องกระเทยไม่ต้อง กระเทยมันอยู่อยู่ตรงนั้นแหละเอาเตรียมผู้ชายก็ไหว้พระหัวแม่มืออยู่ไหนนะ ก้มลงต่ำเตรียมไหว้พระปฏิบัติ ผู้หญิงเอาผู้หญิงจับกระตุกไม่เป็น เดี๋ยวเราก็เอาเป็นผู้หญิงก็เอาอ้าวผู้ชาย ไหว้พระปฏิบัติ ก็มีนิดนะลูกก็มีนิดนึงก็ไม่ตามอีกนิดนึงไหว้พระ หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วเออหัวแม่มือหัวแม่มือนี่อยู่ระหว่างคิ้ว เตรียม ไหว้พระปฏิบัติ เออสวยมือลง ไหว้พ่อไหว้แม่หัวแม่มืออยู่ไหนคะปลายจมูกปลายจมูกนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้วนะเตรียมไหว้พ่อปฏิบัติ มือลง มันนักเลงนะเด็กนะเด็กนะ ทำนักเลง เออ มันยังไม่มีไม่ได้ได้ถูกถูกเลย กุยบ้าจี้ตามอยู่แล้ว อยู่ข้างหน้าไม่เห็นกูนะคนอื่นไม่เห็นอ้าวต่อไป ไหว้บุคคลเสมอกันปฏิบัติ นิ้วชี้อยู่นี่นิ้วชี้อยู่นี่ อ่ามือลง ไหว้บุคคลทั่วไปก้มนิดนึง มือลง รับไหว้ผู้น้อย อืม มือลง ถวายความเคารพพระมหากษัตริย์ครึ่งลำตัวนะ ปฏิบัติ เออสวย ออกมาสาธิตให้ครูดูเป็นตัวที่หนูอ่ะมาเลยมาเลยตัวเองกันเองนี่ก็อยู่สำนักกองราชพิธีเก่งคนนี้เก่งมากหลายๆเรื่องใช้งานได้อาจารย์ใช้งานได้อย่างดีอ้าวถวายความเคารพพระมหากษัตริย์ปฏิบัติ ไหมนี่นะ เอวลงมานะลูกนะเอวลงมานะขอบคุณมากจ้ะเอาไหว้พระปฏิบัติ เห็นไหมต่ำไหมคะมือลง ไหว้พ่อไหว้แม่ครูอาจารย์ปฏิบัติ มือลง ไหว้บุคคลทั่วไปปฏิบัติ มือลงรับไหว้ผู้น้อยปฏิบัติ อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยนี่ หนูพึ่งเขาด้วยพึ่งเขาด้วยเชิญค่ะลูกขอบคุณครับนะคะมาจะมีผู้หญิง ผู้หญิงครูต้องสาธิตเองเร็ว ดูนะ เลยไม่ต้องไปสนใจว่าเก๋ๆได้เก๋แบบนี้ให้ดีค่ะ นะคะอ่าดูนะคะ จะหันหน้ามาทางนี้อยู่ตรงกลางจะได้เห็น นะคะ ไหว้พระนะคะไหว้พระ เนี่ยอย่างนี้ไม่ต้องถอยมาก ไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์ ไหว้บุคคลทั่วไป รับไหว้ผู้น้อย ไม่ต้องถอยแล้วก็ ไหว้บุคคลเสมอกันหวัดดีแมวเนี่ยอย่างนี้อีกครั้งนึงนะ
อีจิ๋ม
ไหว้พระ
หวัดดีจิ๋ม
ไหว้พ่อไหว้แม่ครูอาจารย์
อาโกย
ไหว้บุคคลทั่วไป ไหว้บุคคลเสมอกัน รับไหว้ผู้น้อย
สวัสดีน้องจิ๋มลอย
แค่นี้ อ่ะ ต่อ
ชื่อจริงชื่อ
เรียง ไหว้พระปฏิบัติ ไหว้พระพระลูกพระพระลูก หนูไม่เคยทำหนูทำสิมันเป็นเสน่ห์ ไม่เอาเสน่ห์ ไม่ต้องไปเขียนคิ้วทาปากไม่ต้องทำอะไรให้มันสวยงามหรอกเอาตรงนี้แหละเสน่ห์กิริยามารยาทนี่แหละ ไหว้พระปฏิบัติ ไหว้พ่อปฏิบัติ แต่บางคนก็ทำได้สวยงาม แล้วก็ไหว้ บุคคลทั่วไปปฏิบัติ ไหว้บุคคลเสมอกันปฏิบัติ ไม่ต้องถอยนิ้วชี้อยู่ปลายจมูกลูก มือลงรับไหว้ผู้น้อยปฏิบัติ อ่ะตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีสอง ทำไมไม่เวลา นะ เอาเตรียม นั่งถอยเท้าซ้าย ถอยเท้าซ้าย นั่ง สอบถามนะควรจะประเมินผลทุกครั้งเลยไม่ใช่ทำไม่ประเมินผลประเมินผล เตรียม กราบพระกราบไง นั่งไงกราบพระเอ๊ะไม่ใช่กราบพระนั่งยังไงก็ได้ อย่าลืมนะเธออยู่มหาวิทยาลัยผูกพันมากเลยกับมหาวิทยาลัยว่าต้องการให้ ให้เนียบอ่ะเพราะว่ามันก่อนไปรับปริญญาท่านอาจารย์รับปริญญารับประทานปริญญาจากสมเด็จพระสังฆราช แต่นี้ดูในทีวี อะไรนะเขาบอกอาจารย์อาจารย์อยู่ยังไงพวกเด็กไหว้พระไม่ถูกเลยเหรอยอดฉันหน้าหายเลยฉันไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ไหว้พระไม่ถูกคือไหว้หัวแม่มือไม่ได้อยู่ระหว่างคิ้วเพราะไหว้แค่หัวแม่มืออยู่ที่จมูกแล้วก็ก้าวเท้าไปรับรับประทานปริญญานะไหว้ไม่ถูกเขาก็มาติงเอากาญจนา ติงกาญจนาไม่ใช่